ผู้ใดมีกากบาทมีไอ้อันนั้นผู้กล้าบาทน่ะผู้นี้
ยกมือ
ล้างมือกากบาทป่ะปู
มีไอ้ดวงเศรษฐีเด้ก็
โอ้ขออนุญาตเบิ่งล้างมือกันปูบัด
เบิ่งให้เจ้าของบ่
เบิ่งเจ้าของมีบ่เนาะกากบาทที่ยานได้
กากบาทอยู่วางใดล่ะปูโอ้ยมื้อ
กากบาท
เนาะบัดปู
นี้ลายมือคือบ่ขึ้นแต่เนาะมื้อนี้
กลางมือ
อยู่กลางมือบ่ปู
เอาปูเบิ่งให้นะ
ก็มีตัวกับบางเจ้าของอยู่คนละชิ้นเนี่ยเห็น
นิมนต์
ปูบ่เห็นหู
แนมบ่เห็น โอ้
นี่กากบาทที่บ่
ใส่อยู่หม้องใดปู
โอ้หางปูคือกาใหญ่
ปาดลายมือปูคือกากบาทใหญ่แท้
เอาบาดนี้ก็สิใส่ลายมือปูแล้วเพราะว่ากากบาทใหญ่
เบิ่งในเบิ่งไม้ในปู
พุ่น
โอ
ครึ่งหนึง้เลย
ของเฮาบ่มี
มันเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกเพราะซื้อเลขบ่ได้
มันเขียนเลขให้ถือกี่ดอกเนาะปู
มันบ่มีสิทธิ์ได้ซื้อเลขให้เขาดอกศาสตร์นี่
อืม
จะสวงบ่ให้เล่น ซื้อได้ก็บ่ออกบ่โต
ปู
ยังว่าก็แปลบางทีนะก็ยังว่าสดๆร้อนๆนี่ยังว่าฟื้นใหม่
อืมตายแล้วฟื้น
แล้ว
ปูอายุเท่าไหร่ปู
ตายแล้วพุ่น
สิบ่อายุ
เลขมันสิมาตัวใดวะ
ตัวใดก็เอานิมนต์รถปู
แต่อันเก่า
อันเก่าบ่เห็น
อย่าหลายตัวเด้อปูเด้อเอาแกนๆเลย
แต่อันเก่ามาเบิ่งเลข
บ่ได้เอามาปู
จักอยู่ไสบ่ได้เอามาเลย
บ่ได้เอามาค่ะ
เลขมันบ่ได้หนีตัวเก่าเลยเลขนั่น
มีแต่อยู่ในคลิป
เดี๋ยวบ่หนีตัวเก่า
บ่ มันสิมาตัวใดวะเลขวะ
ปูว่าเอาไว้อยู่บ่เขียนไว้อยู่บ่
ได้ฟื้นใหม่มันสิมาตัวใด
เลขตายแล้วฟื้น ฝันกลางวันแสกๆ
มาตัวนี้บ่
อืม
ตัวใดผู้ให้ตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะผู้โปรดภัยตัวใดก็เอาตัวนั้น เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดสิรู้ได้ดอก
เลขฝันมันสิมาจังซี่บ่
บ่มีผู้ใดสิรู้ได้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดผู้ให้ตัวใดก็คือตัวนั้น
นี่บ่ปู56 57เข่งๆตัวนี้ปู โอ้
เพราะศูนย์มันบ่แม่นนะมันฟื้นแล้ว
ครับ
โอ้
ฟื้นก่อนเพิ่นนี่มา โลกไส้บ่เบิด
ครับ คือตาปูสิ พักผ่อนเดี๋ยวก็เลยมาปลูกไปก่อน
เลขนี้บ่ไกลตัวเก่าอะ
ตอนนี้ปูกำลังเร่งนี่เด้อพี่น้อง แต่ว่าบันแรกนี่คือปูเขียนให้นั่นแหละเห็นมันทุกกล้องบ่ล่ะ ไปเบิ่งตัวเนาะ
ฝันสดๆร้อนๆ
ฝันสดๆก็ได้สดๆเลยปูนี่
มีแต่สองตัวให้บ่ค่ะปู <coughs> มีแต่เลขสองตัวให้แม่นบ่ค่ะ
ฝันสิตีเท่าไหร่ล่ะฝันตีบางทีล่ะ
ซ้ำนี่ล่ะปูแคนถึกกระถึก แคนรอด
แต่ฝันเขาก็แล้วสิมาไปเขาลงปืนก่อนยังวะ
อืม
56 57
อันนี้เป็นอายุปูบ่จ้ะ
แม่น
อายุปูดินะ เราตายแล้วเฟินเด้
457 456
567มาแล้ว มันมีเลขสามตัว
กระโล่งกับซีนเด้
นอนในโรงติ
นอนในโล่งสั้นก็
บ่
บ่ทันได้เข้าโลง
นอนกลางแจ้ง
ฮะ
กลางแจ้ง
กลางแก้ง
บ่ทันได้เอาเข้าโลง
เพิ่นกำลังสิเอาข่าวแต่ว่าออกอันมาคือ
บ่เขาสิมาเอาไปอีกหมู่บ้านนึงเขาสิมาหาไปมันอยู่กลางป่าหม่องใดดอกกลางแจ้ง
เอาซ้ำนี่ล่ะอย่าไปตีเนื้อก็ปู
บ่
กลางแจ้งบ่ทันได้มีโรงเข้ามาเด้
เอาอายุปู
ยังบ่ทันฮอดเวลาเขาบ่ทันเอามาเอาไปเขา
ครับ
กำลังสิฮอดเวลาฝืนก่อน
ครับ
มันจะตีเท่าใดล่ะ
ปืนก่อน โศกใส่มาปลูกพอดี
เอาอายุปูนนั่นแหละครับปู 56 57
เอาซ้ำนี่แล้วปู สะก่อน
แขนแขน
เอาเลขล่างก่อน
ปูเขาปากกาเนี่ย
ล่างบ่วันนี้ปูอันนี้บนบ่ปู
บ่ฮู้แล้วตัวนี้มันเลขฝัน
โอ้
ฝันสดๆนี่
วันนี้ฝัน
เอาเลขฝันก่อน
ฟื้นแล้วก็เพิ่นโศกไข้มาเอิ้นพอดี
ฝันคือ5657
อันนี้คือฟันสดๆได้นะคะ
หาหกหากับเก้าตัวเดียวโอ้ยหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ
ปีนมาปู
ระวังเด้
เนาะระวังตัวเอาระวังกับใส่หาเก้าไปนำ
จะเป็น 59 ตัวสันบาทเนี่ย
ตีนเด้
มันจะบ่ปีนติดปู
ครับ
แม่นอีหลีแหล้ว56ก็สิเป็น 5
เอาเลขล่างน่ะ
เลขล่าง ล่างบ้านนี้ วันที่ผ่านมาปูฟันล่างให้ตรงๆได้พี่น้อง89เข้าอีหลี
เอาเลขล่าง บ่หนีตัวเก่าเอาเลขตัวเก่ามาบ่หนี
เลขล่างก็
ไล่เลขตัวเก่าออกให้เบิด
97 94
แถวนี้นั่นบ่ปู
แม่นเลขล่าง
93 91
ไล่เลขตัวเก่าออกให้เบิดมันจะอยู่ตัวเก่านี่ล่ะ
97 94
ไม่ต้องถามดอกว่าเลขมันจะใส่เลขตัวเก่าเบิด
ครับ
นี่ล่ะเลขล่างนี่
กัน92บ่ครับปู
แม่น มันไล่แต่เลขตัวเก่าออกมันสิออกอยู่นี่ล่ะเลขนั่น
91
เออกัน92
ตัวกัน
เลขหน้ามึน
งามเงินอีกแล้วบ่ปู
หน้ามึนตัว92นี่ละ
นี่เขียนซ้ำนี่ละปู ซ้ำนี่เลย
เด่นตัวใดก็ปู เลขล่าง ปูขีดเส้นใต้วงกลมตัวใดค่ะ
เอา 4 4 4 5 0
พอปู
3ตัว450บ่
นี่ก็ถือกันละ
ซ้ำนี้ก็ถึงแล้วล่ะ
ข้างบรรยายให้เบิดเลยตัวบรรยายกับบรรยายให้เบิดเลยตัว
450
มันย้ายให้เบิดเลยตัวมื้อนั้นก็บรรยายให้เบิดเลยตัว
ครับ
ย้ายจนเกลี้ยงเบิดเลยตัว
56 57 59เน้นตัวใดปูบน
เดี๋ยว มาฟังไว้พี่ก่อน เดี๋ยว แต่ก็เขียนตัวแดงเก่าไว้ตาล่ำเลยวะ
ไม่ค่อยชัดเจนครับปู
มันหาบ่ออกสามโตเรียกฝันมันฝันบ่ออกโตเทิงเดียวมันมาออกสามโตใต้ มันนี่ฝันสดสดหอนๆ คนที่ถือเตะหลายดอกงวดนี่
สาธุ
เป็นปีที่ดี
ให้มาได้สร้าง
รัฐบาลที่ห้องอยู่ดอกงวดนี่
ได้ใจหลายบอก
อ่ะปูสิ
วงกลม93 94
เดี๋ยวสิว่าบ่ออกได้มาวงกลม
ครับบอกได้คือกัน วงกลม450 3ตัว
ได้ละ93 94
กันพวกนี้ตรง
กัน 15
กัน 15
<coughs> กันบนข้างล่างปู
บน
บน
กันบน
กันบน
ทำนี่ก็ถือละ
ซ้ำนี่ก็ถึกแล้วละ
เรียกผลเรียกฝัน
ปูบอก 450นี่บ่ให้ถามบ่ปูว่ามาจังใด
บอกเลยนี่ละ
ปูดอนงัวฟันให้ต่องวดนะครับงวดที่ผ่านมา8 9ตรงๆ แล้วก็เข้า3ตัวท้ายอีก4 5 6ตรงๆบริกลับ
ตัวนี้ฝันสดๆนี่
นี่คือสดๆ56กับ57นี่สดๆ
ฟันสดๆ56
ฝัน
57ฟันตอนกลางวัน ฟันว่าตายวัติโป ตายแล้วเฟิ่น
ตายแล้วฟื้น หาพี่น้องเห็นครบแล้วไปเห็นครบแล้วจะ ลงเวทีหรือที่บ่อยู่ด่วนนี่ เอา